ครับท่านผุสดีตามไทยครับ ท่านแปรยติไว้สงวนคำแปรยติไว้ในวงเล็บ18นะครับ
ใช่ค่ะ
การให้ความเห็นชอบยติให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับตามมาตรา 291/16 นะฮะ
ใช่ค่ะ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันผุสดีตามไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานคะดิฉันได้สงวนคำแปรยติเอาไว้ในมาตราที่3นะคะดิฉันขอให้ตัด มาตรา3ในวงเล็บ18ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่รัฐสภาจะประชุมร่วมกันในกรณีนะคะดังต่อไปนี้ซึ่งวงเล็บ18นี้เป็นเรื่องของการให้ความเห็นชอบญัตติให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามมาตรา 291/16 ท่านประธานคะที่ต้องขออนุญาตอภิปราย พาดพิงไปถึงมาตรา 291/16 เพราะฉะนั้นคิดว่ามาตราตรงนี้ล่ะค่ะมันสะท้อนถึงความเป็นเผด็จการชัดเจนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ท่านประธานคะ ด้วยวิธีการและอะไรทั้งหลายทั้งปวง เสียงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้เป็นผลสำเร็จตามที่ท่านปรารถนา แต่ท่านก็ยังพะวงว่าเอาเข้าจริงแล้วอาจจะเป็นไปได้อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญที่จัดทำขึ้นตามหมวดนี้ตกไปยังไงคะ ตกไปในเรื่องสำคัญซะด้วยตกไปในกรณีที่รัฐสภาวินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญมีลักษณะที่จะต้องมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐ หรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขบทบัญญัติในหมวดว่าเสียใจจริงๆถ้าท่านคิดว่าท่านไม่สามารถจะทำสำเร็จก็แปลว่าคงจะต้องมีความพยายามอย่างเหลือเกินเลยในสสได้พยายามจะปิดช่องโหว่แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมันตกไปด้วยเหตุอันนั้น ลุกขึ้นทำกันใหม่อีกทับ16ท่านยังเขียนต่อไปอีกนะคะว่าหรือการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญไม่แล้วเสร็จ เพราะเหตุสภาร่างรัฐธรรมนูญสิ้นสุดลงตามมาตรา 291/15 วงเล็บ1หรือ2นั่นก็คือว่าถ้าเผื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญมีจำนวนสมาชิกเหลืออยู่ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง หรืออันที่สอง สภาร่างรัฐธรรมนูญจัดทำร่างรัฐธรรมนูญไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดระยะเวลา ตามมาตรา 291/11 วรรค 1ซึ่งก็คือตามกำหนดเวลาที่ท่านแก้ไขไว้เป็น240วัน ท่านประธานคะ ถ้าแม้นว่าดำเนินการแล้วไม่สำเร็จ ท่านยังคงเขียนไว้อีกว่า ให้น้อยกว่า1 ใน 3ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 3ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งต่อรัฐสภา เพื่อให้รัฐสภามีมติให้มีการจัดทำหมวดอีกได้ อีกแล้วเหรอคะ ทำแล้วไม่สำเร็จข่มขืนน้ำใจ ไม่สำเร็จ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งเหรอคะดิฉันคิดว่าดิฉันรับไม่ได้เลย ตกแล้วก็จบกัน ลุกขึ้นคิดกันขึ้นมาใหม่ ท่านมีโอกาสทุกอย่างทั้งเสียงข้างมากรวมถึงความกังวลของประชาชนที่เขาคิดว่าสสรที่จะเข้ามานั่งทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น มีโอกาสมากที่จะถูกครอบงำดิฉันคิดว่าท่านคงจะปฏิเสธข้อเท็จจริงไม่ได้เลยว่าผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งต่างๆนั้นแน่นอนค่ะย่อมต้องการฐานเสียงทางการเมือง และวันนี้ท่านก็คิดว่าจะให้สสรที่เลือกตั้งมานั้นมาจากจังหวัดละ1 คน โอกาสมากเหลือเกินที่สสรจะถูกชักนำไป แล้วที่เขานินทากันไว้ว่าเสียงข้างมากลากไปนั้นก็มีโอกาสเป็นจริงท่านประธานคะดิฉันรับไม่ได้ค่ะในมาตรา 291/16 ซึ่งบังเอิญมันโยงมาถึงในมาตรา 3 วงเล็บ 18 นั่นก็หมายความว่าหน้าที่ของรัฐสภาที่จะต้องลุกขึ้นมาประชุมร่วมกันเนี่ยนะคะเพื่อจะ ให้ความเห็นชอบญัตตินี้ดิฉันคิดว่าหยุดเถอะค่ะ หยุดข่มขืนหยุดความเป็นเผด็จการมีโอกาสและทำไม่สำเร็จท่านต้องหยุดค่ะขอบพระคุณค่ะ